Dan rasa kan lagi nak?
Rasa bangga dengan diri sendiri.
เออดีใจกับตัวเองครับที่ทำได้
คิดว่าชนะเพราะอะไร
Gana nak buat boleh menang sebab ke apa?
Sebab untuk satu untuk dua rasa aku boleh.
เออเขาว่ายกแรกกับยกสองอ่ะเขาทำดีกว่าครับ
ยกสองเหรอแล้วยก
ไอ้
ยกยก
สาม
ยกแรกกับยกสามครับ
สาม
แล้วยกสองปลายยกเป็นไร
Gana nak ยกdua นะ
จุครับ
จุกครับคำเดียว
จุกเหรอ
จุ
ก็เลยช็อตใช่ไหม
ใช่ครับ
เออวันนี้ดีใจไหมที่ได้ต่อยต่อยวันแล้วแบบชนะเดินตามรอยพี่ชาย
มีอะไรกินบ้างในเนี้ย
ดีใจครับ
ดีใจ
ในนี้มีอะไรกินบ้าง
บอกแฟนคลับหน่อยว่าปกติฟังภาษาไทยไม่ค่อยออกใช่ไหม
ภาษาไทยไม่ค่อยออกครับ
แต่ไม่เคย <laughs> เป็นไงตามพี่เลยเขาพูดเขาพูดไทยไม่ค่อยได้ครับเออประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่านได้ไหม เออ
มีอะไรกินบ้าง
แล้วอ่านได้ไหมเออ
ใช่
<laughs> อ่านก็ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ครับ
ขนาดพี่ชายยังอ่านไม่ได้เลย
อืม แล้วแบบคำที่เขาพูดด่าๆในโซเชียลเนี่ยอ่านไม่ออกเลย
อ่านไม่ออกพี่
อ่านไม่ออกครับ
เออบอกบอกหน่อยว่าอย่าด่าผม
อย่าด่าผม
อย่าด่าผมครับ
ผมไม่รู้เรื่อง
ผมไม่รู้เรื่องครับ
เออโอเค
โอเค
หวานเจี๊ยบ
แปลว่าแปลว่าภาษามาเลเซีย
มาเลเซียมานี่มานี่ครับ
มานี่มานี่
อ่า
เออ